สำหรับสี่สิทธิเด็กนะฮะที่ผู้ใหญ่ควรรู้และตระหนักนะฮะ
แม่นค่ะพี่เหน่ง
ต้องบอกว่าเพราะเด็กนะฮะสี่สิทธิเด็กนะฮะเพราะเด็กทุกคนมีสิทธิที่ควรได้รับมาตั้งแต่เกิดแม่นบ่ครับน้องปิน
แม่นค่ะพี่เหน่ง
ในฐานะความเป็นมนุษย์เช่นกันนะฮะ เรามาทำความรู้จักกับสิทธิ
สี่สิทธิ
ต้องบอกว่าเรามาทำความรู้จักกับสิทธิเด็กสี่ประเภทนะฮะต้องบอกว่าแบ่งออกเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆเลยนะฮะ
แม่นค่ะ แม่นพี่เหน่ง
ที่จริงแต่ละข้อเนี่ยจะมีอีกเป็นหัวข้อย่อยๆลงไปอีกนะฮะแต่เฮาหยิบสี่ประเภทแบบหัวข้อใหญ่ๆมาบอกก่อนนะฮะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะพี่เหน่งค่ะ
สิทธิเด็กสี่ประเภทครับซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานที่ผู้ใหญ่ทุกคนควรตระหนักและให้ความสำคัญต่อเด็กนะครับ
แม่นค่ะ
สิทธิเด็กสี่ประเภทนะครับ มีอย่างแน่นะฮะหนึ่งครับสิทธิที่หนึ่งคืออะไรครับน้องปิ่น
สิทธิที่จะมีชีวิตรอดนะคะ คือสิทธิในการ อยู่รอดปลอดภัยนะคะ ตั้งแต่คลอดนะคะ ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเกิดมาปกติหรือบกพร่องทางร่างกายหรือจิตใจนะคะ สิทธิที่สองนะคะ
อ่าเอาสิทธิหนึ่งก่อนนะฮะสิทธิที่หนึ่งคือสิทธิที่จะมีชีวิตรอดแน่นอนนะครับ
ค่ะ แม่นค่ะพี่เหน่ง
เพราะว่า เด็กนะฮะไม่ว่าเด็กคนนั้น จะเกิดมาปกติ
แม่นค่ะ
หรือเกิดมาพร้อมกับความบกพร่องทางร่างกายหรือจิตใจก็ตาม
แม่นค่ะ
นี่คือสิทธิที่หนึ่งนะฮะสิทธิที่จะมีชีวิตรอดนะฮะสิทธิที่สองครับ
สิทธิที่จะได้รับการพัฒนาค่ะ คือสิทธิที่จะได้รับการสนับสนุนด้านการศึกษาตามมาตรฐานนะคะ ความเป็นอยู่และโภชนาการที่เหมาะสมตามวัย รวมไปถึงการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายและจิตใจค่ะ
นี่คือสิทธิที่สองนะฮะสิทธิที่สองคือ ที่จะได้รับการพัฒนาคือสิทธิที่จะได้รับการสนับสนุน ด้านการศึกษาตามมาตรฐานความเป็นอยู่และโภชนาการที่เหมาะสมตามวัยแม่นบ่ครับน้องปิน
แม่นค่ะพี่เหน่งคะ
รวมไปถึงครับการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย
และจิตใจ
และจิตใจพร้อมนะฮะนี่คือสิทธิที่สองนะฮะ
แม่นค่ะ
สิทธิที่สาม ครับผม
สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะ คือสิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากการล่วงละเมิดและทารุณกรรมทุกรูปแบบทั้งด้านร่างกายและจิตใจค่ะ รวมไปถึงการใช้แรงงานเด็กเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ชัดเจนเลยนะฮะถ้าหาก
แม่นค่ะพี่เหน่ง
อ่าแฟนรายการท่านใดหรือผู้ใหญ่ท่านใดฟังอยู่แล้วว่าเฮ้ยกำลังใส่แรงงานเด็ก อ่า
แม่นค่ะ
ถ้าหากอ่าเป็นการใช้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองนะฮะอย่าลืมครับนี่คือข้อสามเลยสิทธิที่สิทธิที่สามคือสิทธิที่จะ
แม่นค่ะ
ได้รับการปกป้องคุ้มครองนะฮะสิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองการล่วงละเมิดทางเพศด้วยนะฮะรวมไปถึงการทารุณกรรมทุกรูปแบบ
แม่นค่ะ
ทางด้านร่างกายและจิตใจรวมถึงการใช้แรงงานเด็กเพื่อแสวงหาผลประโยชน์นะฮะ
แม่นค่ะพี่เหน่ง
สิทธิที่สามนี่เราจะมักเห็นบ่อย
แม่นค่ะ
เห็นเห็นของเห็นบ่อยมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางโลกอ่าโลก
โลก ออนไลน์
นะฮะโลกออนไลน์รวมไปถึงทางอ่าทางทีวีพร้อมในข่าวนะฮะ
ค่ะ แม่นพี่เหน่ง
นะฮะสิทธิที่สามเนี่ยเราจะเห็นบ่อยดังนั้นก็เลยเป็น สิ่งที่สำคัญมากสิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองนะฮะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
สิทธิสิทธิที่สี่ครับน้องปิ่นครับ
แม่นค่ะ สิทธิที่จะมีส่วนร่วมนะคะ คือสิทธิจะมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น การแสดงออกทั้งด้านความคิดและการกระทำค่ะ รวมไปถึงการตัดสินใจที่มีผล กระทบต่ออนาคตของตนเองค่ะ
นะครับนี่คือสิทธิที่สี่ครับสิทธิที่จะมีส่วนร่วมนะฮะคือสิทธิที่จะมี ส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น นะฮะในการกล้าแสดงออกนะฮะทั้งด้านความคิดเห็นและการกระทำรวมถึงการตัดสินใจที่มีผลกระทบต่ออนาคตของ
แม่นค่ะ ของเด็กน้อย
เขานั่นเองนะฮะของเด็กนั่นเองนะฮะ
แม่นค่ะ
ต้องบอกว่าสี่สิทธิเด็กเนี่ย สิ่งที่เด็กทุกคน ที่มีอายุ ตั้งแต่
ตั้งแต่แรกเกิดเลยก็ว่าได้ค่ะพี่เหน่ง
ครับผมจนถึง
อายุสิบแปดปีค่ะ
ควรได้รับ เมื่อ ได้เกิดนะฮะสำหรับสี่สิทธิเด็กสี่ประเภทที่ผ่านมานะฮะพอเกิดปุ๊บได้รับสิทธิเด็กเลยนะฮะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนควรตระหนักและเข้าใจ และความให้
ให้ความสำคัญค่ะพี่เหน่ง
นะครับผมนี่คือเรื่องเล่าของสี่สิทธิเด็ก
แม่นค่ะ
แบบ หลักๆเลย
แม่น
แบบหัวข้อใหญ่ๆที่เราหยิบมาบอกมาจากสุฟัง